สวัสดีค่ะ พ้อกับฟาร์มหมูป่าตายายอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็ มาอัปเดตหมูน้อยให้เบิ่งคือเก่าล่ะค่ะนี่ เออ ซุมออกนี่ซุมออกใหม่นี่เนาะค่ะเนาะ ตายแล้วเมื่อคืนตัวหนึ่งพี่น้อง เพราะว่าเป็นหมูแม่ใหม่เนาะค่ะเนาะ ตกใจหยังสิก็ลุกแฮงแหมค่ะเหยียบลูกตัวนั้นมันก็สิเป็นลูกหลอดเขา ธรรมดาลูกซุมหนึ่งมันก็สิมีหลอดอยู่ตัวหนึ่งสองตัวพู้นล่ะเนาะค่ะแต่ว่าแม่นี่มันมีลูกหลอดอยู่สองตัว เพราะว่ามันเป็น แม่สาวแล้วก็ทับไวแหมค่ะ รุ่นเดียวกันเขาบ่ทันทับมันทับแล้วแหม มันทับไวบัดนี้มันก็เลยลูกมันอ่อนแอเนาะค่ะเนาะ อืม ก็นอนให้ลูกกินนมดีอยู่แต่ว่าเวลาเพิ่นตกใจเพิ่นลุกแรงเหยียบลูกเพิ่นก็ยกขาช้าแหมค่ะเพิ่นบ่คือแม่เก่าเขาแม่เก่าเขาสิ สิรู้จัก ยั้งขายั้งหยังไว้เนาะอันนี้เพิ่นบ่ยั้งขาเดะค่ะเพิ่นเหยียบเบิดถีบเลย อืมลูกก็ขาหัก ก็เลยตายเมื่อคืนตายตัวหนึ่ง ก็สิเหลืออยู่หกตัวเนาะค่ะเนาะลูกเจ็ดตัวก็ช่างมันเถาะ ตาเพิ่นว่ามันทับไวเกินไปคันแม่นมันตายเบิดก็บ่เป็นหยังเพราะว่าแม่มันนี่ ก็รู้ความรู้ความอืมแม่มันชื่ออีอ้วน เจ้าของเก่าเขาก็ว่ารู้ความ คลอดลูกเฮ็ดหยังเรียบร้อยแล้วยามมื้อเช้ามันทับลูกตายเบิดคือกัน เขาเลยเครียดเขาเลยขายถิ้มนี่คันมันเลี้ยงลูกบ่ได้ยายก็สิบ่ขายถิ้มดอก เขาขายมาให้ยายยายมาเลี้ยงโอ้ยเลี้ยงลูกดีออกออกสิบเอ็ดตัวนอนสับลาบอยู่ ออกสิบเอ็ดตัวออกเก้าตัวแม่เพิ่นออกลูกหลายเพราะว่าแม่เพิ่นตัวใหญ่ อันนี้เพิ่นเพิ่นทับไวแหมค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยอั่นบ่บ่บ่เข้าใจการเลี้ยงลูก ก็ ยายก็บ่ค่อยมีเวลาได้มาเฝ้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มื้อวานยายก็ไปอั่นอสมมาจน จนว่าบ่าย จั่งค่อยได้โค้งมาหาเพิ่น เห็นแต่เพิ่นเหยียบลูกขาหักอือเราก็ต้องคอยมาฮ้ายให้ว่าลูกลูกลูก แล้วสิบางเที่ยมีหมามาแล่นอ้อมคอกเนาะเพิ่นก็ตกใจเพิ่นก็ลุกขึ้นฮ้ายให้หมาเพิ่นก็ ก็เหยียบเอาลูกเจ้าของ เพิ่นลุกแรงแหมค่ะ นี่น้ำนมเพิ่นก็เป็นเหี่ยวเหี่ยวแหมค่ะนมเพิ่นก็เหี่ยวเหี่ยว เพราะว่าหมูแม่เก่าตัวนั้นที่มันออกนั่น บ่ให้ลูกกินนมน่ะเนาะยายก็เอายาพารา ยาบำรุงน้ำนมหมู่น่ะใส่ในไข่ห้างรังนั่นล่ะให้กินเพิ่นไข้ตัวนั้นเพิ่นไข้ ก็เซาลูกอ้วนอ้วนแหมค่ะเนี่ยยายสิพาไปเบิ่งลูกเพิ่นเด้อค่ะเด้อ ลูกเพิ่นอ้วนเหลี่ยมโม่งๆนี่ หมูหมูหมูซุมนี้มันสิเป็น อืมพู้นน่ะลูกเพิ่นเหลี่ยมเหลี่ยมแหมค่ะพู้นน่ะ อันนี้แม่เพิ่นเด้อค่ะนี่ แม่เพิ่นก็อ้วนดีลูกเพิ่นก็เหลี่ยมดีนี่ แต่กี้เพิ่นบ่ให้ลูกกินนมแหล้วตาว่ามันสิตายแล้วแล้วว่าตายก็ตายตาว่า โอ้ยยายก็มาประคบประหงมเอาจนได้แล้ว อืม นี่เบิดไข่หกสิบบาทเด้อแม่นี่ <laughs> เบิดไข่หกสิบบาทจั่งฟื้น นี่ บ่ได้ยากบ่ได้ฉีดยาเลยค่ะคันว่า อืมหมู่กันว่าให้ฉีดยาเขาฉีดยาหกเข็มเขามัดขาเด้ค่ะเขาจั่งค่อยเขาว่ามัดไว้ฉีดโอ้ยายสิมัดได้บ่ยายย้านหมู ยายว่าตัวใดกินยาให้ก็จั่งสิเอาไว้ตัวใดบ่กินยาก็เลี้ยงลูกบ่ได้ก็คือขายถิ้ม อืม ยายบ่ เอาไว้ยายบ่เอาใจยายบ่มามัดขา ยายบ่มัดขา เพราะว่าหมูป่ายายสิบ่ฉีดยาจักตัว <laughs> ตัวนี้ลองฉีดให้ขมเข็มมันเข็มมันบิดไปเลยเข็มงอ ก็เลยบ่ฉีด ก็เลย เอายาราดราดหัวให้มันไหลอยู่ปากเนาะค่ะนี่ราดหัวนี่มันก็สิไหลลงไปหาปากเนาะค่ะเนาะ ราดหัวมันก็ไหลลงไปปากมันก็ได้ซิมละอย่างน้อยๆมันก็ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะ มันเข้าปากเข้าลิ้นมันมัน หมูนี่มันรับรสได้ไวค่ะรู้แต่กินปึ๊บไข่มันก็ส่วงไวเดะค่ะ อืมบ่ฉีดยามันก็ส่วงไว ถ้ากินแปลกๆมันก็สิบ่กิน นี่จมูกมันไวหมูหมูป่านี่ นี่ค่ะแม่นี่เลยเลี้ยงลูกอ้วนอ้วนนี่ มีแม่หนึ่งใกล้สิออกอยู่ฝั่งพู้น ฝั่งอีอ้วนใหญ่ฝั่งพู้นแต่ว่าทันได้ย่างไปเบิ่ง เออเว้าเรื่องแม่นี่เออนอนให้ลูกกินนมเด้อลูกเด้อ เออนั่นเพิ่นให้ลูกกินนมเหรอ มากินนมแล้วลูกแล้วโอ้ยตึบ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  ตึบอึบอึบมากินนมแล้วกินนมแล้ว พู้น น้อยๆลูกเพิ่นออกมามีตัวเท่อหนูไหมค่ะเพราะว่า เพิ่นอั่นตัวน้อยแรงแหม เพราะว่า จิ้มบวมๆตาก็เอามาทับเลยว่านี่แหมโอ้เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นว่า ออกลูกแล้วมันก็ใหญ่เองดอก ลูกลูกรอบแรกเลี้ยงบ่ใหญ่ก็ช่างมันว่าเอาไว้รอบหลัง โอ้ยคันเห็นแล้วก็อยากให้มันใหญ่เบิดแล้วเนาะค่ะเนาะบ่ปล่อยถิ้มแล้วยาย มื้อเช้ายายก็ไปซื้อไข่มา สามสิบบาท ซื้อไข่อ่า ไข่ลูกแหมไข่ด้านแหมค่ะมันบ่มีลูกเนาะอันเป็นไข่ด้านที่มันบ่เบาะน่ะ ยายก็ไปซื้อมา อันนั้นอันนั้นสามหน่วยสิบบาท อัน ไข่ดิบนั่น สี่หน่วยยี่สิบก็เป็นสามสิบบาทเนาะค่ะเนาะ สามสิบบาทก็สิเอามาให้ เอา เอาไข่อั่นด้านมาให้แม่นั่นยัดใส่ยาบำรุงนมให้ไข่หนึ่งเพิ่นก็ยำกินกวบๆเลยเดะค่ะ <laughs> เอาทั้งไข่น่ะแหย่ๆให้มันเป็นรูแล้วก็เทยาบำรุงน้ำนมลงไปเอาน้ำหยอดจักหน่อย เอาเกลือใส่จักหน่อยให้มัน บ่เฟื่อนเนาะค่ะเนาะให้มันพอเค็มๆจักหน่อยแล้วก็ เอามาให้เพิ่นกินตัวนี้ก็คือกันค่ะ ตัวนี้ก็สิเอา อ่า ต้มข้าวแล้วก็เอาไข่ดิบนั่นล่ะทุบใส่ในข้าวต้มคนๆๆให้มันเป็น ให้มันสุกไปในข้าวต้มแหมค่ะ แล้วบัดนี้ก็เอาไข่ เอาไข่ ไข่ด้านนั่น เพราะว่าตัวนี้มันลูกอ่อนอยู่เนาะค่ะเนาะ ตัวนั้นก็ให้มันกินซื่อๆ บำรุงเพิ่นซื่อๆ เห็นว่าไข่มันรักษามันได้ก็ให้มันกินเนาะค่ะเนาะ อันตัวนี้ยายก็เลยลองมาให้กินเบิ่งนี่ก็ดีอยู่นี่ ก็ เอาอั่นไข่นั่นใส่ ยัดใส่ยาบำรุงน้ำนมคือกันล่ะค่ะ ยาบำรุงน้ำนมหมูนั่นล่ะ แหย่ๆเข้าไปให้มันโกนๆทั้งเปลือกเด้อค่ะบ่ได้ปอกเปลือกเดะ เอาทั้งเปลือกนั่นล่ะ แหย่ๆเข้าไปก็เอานี่ยัดปึ๊บ เอาเอาช้อนกว้านเข้าไป เอายายัดลงไป ก็บ่ใส่หลายดอกค่ะ แล้วก็ นี่ แต่ว่าข้าวนี่ ทุบยาพาราใส่เม็ดหนึ่งว่าตัวนี้ เพราะว่ามันเพิ่นอาจสิเจ็บ เจ็บท้องเจ็บมดลูกอยู่เพิ่นออกลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ ไอ้ยาแก้ปวด ถ้าบ่ยาแก้ปวดให้กินบางทีเพิ่นก็สิบ่อยากให้ลูกกินนมแหม แฮ่งแม่ใหม่เอาใจยากเนาะค่ะเนาะ เบิ่งแหน่เพิ่นลงไปอ้อนแม่เพิ่น ไปกินบ่ลูก โอ๊ย เขากินแซวๆก็มาอ้อนแม่ มาฟ้องแม่ว่าเจ้าของบ่ได้กินติล่ะเนาะ <laughs> นี่รักลูกดีค่ะนี่ เฮ็ดโตนมันแหมค่ะ ก็มันเฮ็ดลูกตายก็สร้างมันเถาะเงาะ เงาะย้านหมาเข้ามาก็เลยเต้น เลยเหยียบลูกเจ้าของเพราะว่ามันหลอดมันย่างบ่ทันหมู่ตัวนั้น เพราะว่าแรกๆนั่นสะดือมันสายสะดือยาว มันก็ พันขาแม่มันบัดนี้มันก็สิอาจสิ มันสิช้ำโดนแล้วล่ะเนาะค่ะเนาะ ยายจั่งมาเห็นมันก็งอมแล้ว หัวมัน หัวมันห้อยเขาเหยียบเขาหยังถลอกปอกเปิกเบิด ยายก็คิดอยู่ว่าเพิ่นต้องบ่ยังเพิ่นก็เลยไปบ่ทันหมู่เพิ่นก็สิบ่ยัง อันซุมนี้เพิ่นก็แข็งแรงอยู่ดอกค่ะนี่ แย่งกันกินนมได้อยู่ นี่ นี่ล่ะไข่ ผู้ใดเลี้ยงหมูว่าไข่ว่าหยังยัดใส่ในไข่เด้อค่ะเด้อ ไข่ห่างหั่งก็ได้ ไข่อันอิหยังเกาะ ไข่ที่เราบ่เบาะเราเอิ้นไข่ห่างหั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันซื้อเขานี่เขาเอิ้นไข่ อ่า ไข่ด้าน ไข่ที่โรงเบาะเขาเอาไปเบาะนะ โรง โรงเบาะเขาไปเบาะ เบาะมัน มัน มัน มันบ่เป็นลูก มันเป็นไข่ด้านเขาก็เอามาขายเนาะค่ะเนาะ สามหน่วยสิบบาท ยายให้กินเที่ยละหน่วยหั้นล่ะ มันมีแม่ลูกอ่อนสองตัวอยู่นี่เนาะ ซื้อสิบบาทก็แบ่งกันกิน ก็สิเหลืออยู่หั้นไข่หนึ่ง บัดตานี้ก็ไข่ ไข่สี่หน่วยก็สิเหลือสามหน่วยมาทุบ ทุบผสมข้าวร้อนร้อนให้ตัวนี้ตัวหนึ่ง อืม ต้องดูแลเขาเดะค่ะ เลี้ยงหมูบ่แม่นเราบ่เอาใจใส่เดะ อันใดมันดีเราเฮ็ดหา เขาว่ามันขาดวิตามินมันจั่งบ่มีน้ำนม เราก็หาอันใดที่มันมีวิตามินที่มันบำรุงเนาะค่ะเนาะ นี่ จั่งหมูผู้ถ้ามันทับลูกบ่ดก เขาเจ้าก็เอาไข่ เอาไข่ดิบดิบแหมค่ะ ให้มันกิน ทุบใส่ปากให้มันเลย แต่ว่าหมูยายมัน มันคาวมันบ่กินเลยแหม หมูผู้แหม ยายทุบให้กินแล้วก็บ่กิน ทุบใส่ข้าวให้กินมันดุดถิ้มเลย มันบ่กินของคาว หมูน้อยหมูเล็กเข้าไปคอกมัน มันรัก ก็เลยจักสิบำรุงจั่งใดเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่เอาไข่สุกแหล้วให้กิน กินอยู่ ถ้าไข่ดิบมันบ่กินแหม อืม อืม อ่าพานำไปเบิ่งหมูน้อยก่อนเนาะค่ะเนาะหมูน้อยส่วนที่เหลือแหม หมูน้อยอันที่เขาเอาไปบ่เบิดเนาะค่ะเนาะ มาจับทุกอาทิตย์สี่อาทิตย์ซ้อนเหรอ วันนี้ก็ ไสล่ะพากันไปไสเบิดล่ะ เอาคือบ่เห็นจักตัวเนาะบาดนี้เนาะ ไปไหนเนาะบาดนี้เนาะ โอ้พากันไปไสล่ะหึ บ่แม่นรอดออกไปเที่ยวได้ล่ะติ ตาย บ่เห็นจักตัวไปไสล่ะหึ นำก่อนนำก่อน โอ้ไปไหนเนาะ คือเพิ่นเข้าบ้านแล้วคือเพิ่นหนาว ลมแหมค่ะลม ลมมื้อนี้มันลม โอ้เพิ่นอ้อมมาบ้าน <laughs> เออเพิ่นอ้อมมาบ้าน เฮ้ยพากันมาบ้านติลูกหึ โอ้เพิ่นอ้อมมาหาห้างเขาเพิ่น เพิ่นเที่ยวม่วนแล้วเด้ อืม ตื่นยายค่ะสำหรับคลิปนี้ยายก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายได้เฮ็ดคลิปหน้าต่อไป สวัสดีค่ะ